สวัสดีค่ะ นางสาว Kanyapak มันญาติอ่อน ครูผู้สอนในรายวิชา ประวัติศาสตร์ เรื่อง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเต็มรักศึกษา จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความหมายและประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้ สอง สืบค้นและยกตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญได้ สาม เห็นความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และสนใจอยากสืบค้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้
ครูก็แบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นสามกลุ่มนะคะแล้วก็จะแจกกระดาษนะคะให้กลุ่มละสองแผ่นนะคะ แล้วก็จะแจกบัตรคำหรือรูปภาพนะที่เกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อให้นักเรียนลองแยกประเภทว่าภาพวาดที่คุณครูแจกให้เนี่ยนะคะเป็นหลักฐานประเภทใด จำได้ไหมขั้นตอนนะคะของวิธีการศึกษาทางประวัติศาสตร์แบ่งทั้งหมดห้าขั้นตอนแล้วมีขั้นตอนที่สองนะคะการรวบรวมข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆคือหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้นักเรียนลองแยกประเภทหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะกระดาษที่คุณครูเตรียมให้นักเรียนนะคะแผ่นหนึ่งก็ต้องเป็นอะไรคะหลักฐานชั้นต้นอีกแผ่นหนึ่งเป็นหลักฐานชั้นรองอ่า ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ สามารถปะติดไปในนี้ได้เลยนะคะอ่ะกลุ่มละสองแผ่น เราได้ไปแล้วเราก็พิจารณาดูว่า น่าจะเป็นหลักฐานประเภทไหน นะจะเป็นหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานชั้นรองนะคะนะก่อนที่จะติดกระดาษนะคะ ลอก สติกเกอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะแล้วก็แยกประเภทก่อนติดให้ดีถ้าสมมุติว่า ติดไปแล้วนะคะเผลอว่าไม่ใช่แล้วดึงออกมามันจะเป็นอะไรคะมันจะขาดนะคะมันจะขาดนะคะ อาหารหากลุ่มตัวเองได้ อ่ะลองต้นเจอภาพซ้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ นะเจอภาพซ้ำก็ไม่เป็นไรนะลูกนะคะ อ่ะลองลองซิ ลองช่วยกันคิดซิ เดี๋ยวเราจะมาติดหน้ากระดาน กลุ่มละสองแผ่น นะคะ
ไม่สี่อะ
อ่ะถ้าได้แล้วก็ติดภาพได้เลย
ต้น
อ่ะหลักฐานชั้นต้นคือหลัก
ชั้นรองจะเป็นรูป อากิดูอันนี้ชั้นต้นชั้นรอง ให้กิดูอันไหนแยก ในชั้นต้นชั้นรอง มีความเก่าแก่อะไรเลย รองเหมือนกัน อันนี้ต้นอันนี้ต้น สมองกลับมายัง